Easy Style Thai ภูมิใจเสนอ มหากาพย์หนังซูเปอร์ฮีโร่แห่งจักรวาล Marvel ไอรอนแมนภาค สาม มหาประลัยคนเกราะเหล็ก สาม คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังนะครับ เมื่อเล่าเหตุการณ์ย้อนไปในอดีตปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ณ กรุงเบิร์นสวิตเซอร์แลนด์ อันเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองในเทศกาลปีใหม่ ระหว่างนั้นเอง อันดริสคิลเลียน ซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโทนี่พยายามที่จะเสนอผลงานวิจัยของเขา เพื่อขอรับการสนับสนุนจากโทนี่ ก่อนออกจากลิฟต์ โทนี่บอกกับคิลเลียนว่า ผลงานนายน่าสนใจอยู่นะ เอาเป็นว่านายไปรอฉันที่ชั้นดาดฟ้าตึก อีกเดี๋ยวฉันจะตามไป แต่รอแล้วรอเล่าก็ไร้วี่แววของโทนี่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นในการสร้างปีศาจร้าย โดยที่ผมไม่รู้ตัว ปัจจุบัน ณ มาลิบู แคลิฟอร์เนีย หลังจากที่ผมทดสอบชุดเกราะไอรอนแมนรุ่นใหม่เสร็จ บังเอิญผมไปเปิดทีวี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สัญญาณทีวีถูกเจาะระบบ และลักลอบถ่ายทอดสัญญาณโดยผู้ก่อการร้ายที่มีนามว่าแมนดาริน แมนดารินได้ออกมาแถลงว่าเขาคือผู้สั่งการ ในเหตุระเบิดที่ฐานทัพอากาศอาลีอันซาเลมในคูเวต และถึงแม้ว่าพวกคุณจะรู้ว่าผมคือใคร แต่ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าอยู่ไหน และไม่มีวันรู้ว่าผมจะบุกเมื่อไหร่ และด้วยเหตุนี้ทำให้เพนตากอนต้องออกมาแถลงข่าว ว่าทางเราเองก็มีแผนตอบโต้ด้วยกำลังรบรูปแบบใหม่ เขาคือผู้พันเจมส์โรส หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อไอรอนแพทริออต หลังจบการแถลงของเพนตากอน โทนี่ถามผู้พันโรสว่า ฉันขอถามเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าแมนดารินหน่อยได้ไหม ผู้พันโรสจ้องหน้าโทนี่พร้อมกระซิบตอบกลับว่า ชายที่ชื่อแมนดารินได้แอบลอบวางระเบิดมาแล้วเก้าครั้ง แต่ที่เป็นข่าวนะแค่สามครั้ง และที่สำคัญคือ ไม่มีใครสามารถระบุสาเหตุการระเบิดได้ นั่นก็เพราะในที่เกิดเหตุไร้ซึ่งซากวัตถุระเบิด ตัดไปที่คุณพอตซึ่งกำลังยุ่งอยู่กับการทำงานในบริษัท ในระหว่างนั้นเอง คิลเลียนได้มาพบกับคุณพอตเพื่อเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาว่า หลายปีที่ผมทุ่มเทให้กับงานวิจัยของผม ในที่สุดผมก็มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันสักที เราเรียกมันว่า Extremis ซึ่งเกี่ยวกับการทำงานของระบบสมองมนุษย์ และนี่คือภาพถ่ายทอดสดของสมองผมเอง แต่นี่สิ คือสิ่งที่อยากให้คุณดู คือระบบ Extremis สามารถรวบรวมกระแสไฟฟ้าชีวภาพของเรา และนำไปเก็บไว้ในส่วนนี้ ในเวลาเดียวกัน แฮปปี้ ซึ่งรับหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยของบริษัท รีบโทรหาโทนี่เพื่อรายงานให้ทราบว่า รู้ไหม ว่าตอนนี้คุณพอตกำลังคุยอยู่กับนักวิทยาศาสตร์หนุ่ม ดูท่าทางรวยแล้วก็หล่อด้วย ซึ่งเมื่อผมเช็คประวัติของเขาแล้วจึงทำให้รู้ว่า เจ้าหมอนี่คืออันดริสคิลเลียน แถมลูกสมุนของเขาก็ดูกุ้ยซะไม่มี หลังจากจบการสาธิต ทั้งสองกลับมานั่งคุยกันต่อ คุณพอตบอกกับคิลเลียนว่า ฟังดูแล้วเหมือนมันสามารถพัฒนาเป็นอาวุธร้ายได้นะ ถึงแม้ฉันอยากช่วยคุณแค่ไหนก็คงต้องขอปฏิเสธ โทษทีนะ ก่อนกลับคิเลียนบอกกับคุณพอตว่าผมมั่นใจว่าเราต้องได้เจอกันอีก หลังจากนั้นแฮปปี้จึงพยายามลอบสะกดรอยดูอยู่ห่างๆ เห็นอีริกซึ่งเป็นลูกสมุนของคิเลียน ยื่นกระเป๋าที่ใส่อะไรบางอย่างให้ชายต้องสงสัย แฮปปี้จึงรีบเดินเข้าไปกระแทกชายคนนั้นจนกระเป๋าหล่นพื้น และจึงแอบฉกมาอันหนึ่ง แต่ก็ถูกจับได้และโดนเหวี่ยงจนกระเด็น ตูม ชายคนนั้นฉีดสารต้องสงสัยเข้าสู่ร่างกาย และเกิดปฏิกิริยาจนเกิดระเบิดสนั่น ดีที่แฮปปี้อยู่ห่างจากจุดระเบิด จึงทำให้เขารอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ส่วนอีริกเดินออกมาจากซากระเบิดโดยมีผิวหนังที่เรืองแสงสีส้ม และสามารถรักษาตัวเองจนหายเป็นปกติ โทนี่รีบตรงไปยังโรงพยาบาลเพื่อเยี่ยมดูอาการของแฮปปี้ และเมื่อโทนี่ออกมาจากโรงพยาบาล นักข่าวต่างรอสัมภาษณ์โทนี่เพื่อดูท่าทีที่มีต่อเหตุการณ์การระเบิด โทนี่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า ฉันคือโทนี่สตาร์ค และฉันรู้ว่าแกมันขี้ขลาด ถ้าแน่จริงมาหาฉันที่บ้านสิ บ้านฉันอยู่ที่มาริบูพอยต์ หนึ่งศูนย์แปดแปดศูนย์ จะเปิดประตูรอรับเลย แล้วจึงขับรถออกไป เมื่อโทนี่มาถึงบ้าน เขารีบสั่งให้จาวิทค้นหาข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับแมนดาริน และเริ่มต้นสร้างแบบจำลองสามมิติ จำลองจุดเกิดเหตุ จนมาพบเข้ากับป้ายชื่อแขวนคอแท็กการ์ด พร้อมกับชื่อผู้ต้องสงสัย ทันใดนั้นเอง เสียงกดกริ่งประตูดังขึ้น ติ้งตอง มายาแฮนเซ่นเดินเข้ามาเพื่อบอกกับโทนี่ว่า คือฉันมีเรื่องด่วนอยากจะมาบอกคุณ คือฉันเห็นข่าวที่คุณประกาศให้ผู้ก่อการร้ายทั้งโลกมาบุกบ้านคุณอะบอกตรงๆว่าคุณไม่มีทางรอดเกินสัปดาห์ ในเวลาเดียวกัน มีข่าวด่วนกำลังถ่ายทอดสด แต่ไม่ทันซะแล้ว ตูม โทนี่รีบสั่งให้จาวิสส่งชุดเกราะไอรอนแมนรุ่นใหม่ พุ่งเข้าไปประกอบชุดให้กับคุณพอตดีที่คุณพอตตั้งหลักได้ทัน จึงรีบกระโดดมาช่วยกันเศษหินให้โทนี่ แต่ยังไม่จบแค่นั้น ฝูงเฮลิคอปเตอร์ของพวกผู้ก่อการร้ายยังคงกระหน่ำยิง missile เข้าใส่ และทันทีที่คุณพอตออกมาจากตัวบ้านอย่างปลอดภัย โทนี่รีบสั่งให้จาวิสส่งชุดเกราะไอรอนแมนกลับมาประกอบให้กับตัวเอง แต่ด้วยความที่ยังเป็นเพียงชุดต้นแบบทำให้ระบบการบินและระบบจรวดยังไม่พร้อมใช้งาน โทนี่จึงเปลี่ยนไปใช้วิธีอื่นในการต่อสู้ ร่วงไปหนึ่ง ร่วงไปสอง ตูม missile สองลูกสุดท้ายระเบิดอัดเข้าไปที่ฐานของบ้านจนถล่ม กวาดทุกสิ่งลงก้นทะเล และจึงหันหัวบินกลับไป ในตอนนี้น้ำกำลังซึมเข้าชุดเกราะอย่างรวดเร็ว จนจาวิทต้องเปิดระบบกู้ชีพฉุกเฉิน รีบดึงโทนี่พุ่งขึ้นเหนือน้ำและบินหนีไป กระทั่งพลังงานของชุดเกราะลดลงจนเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เครื่องยนต์ดับและร่วงลงมากระแทกพื้น พร้อมเปลี่ยนเป็นโหมดประหยัดพลังงานและดับไป ปล่อยให้โทนี่เดินลากชุดเกราะไอรอนแมนท่ามกลางหิมะที่หนาวเหน็บ จนได้มาพบกับบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง โทนี่จึงตัดสินใจลอบเข้าไปในบ้านหลังนั้น และก็ได้พบเข้ากับเจ้าหนูฮาร์รี่ แต่เมื่อเจ้าหนูฮาร์รี่ได้รู้ว่านี่คือโทนี่ เจ้าหนูฮาร์รี่จึงเดินเข้าไปหาโทนี่พร้อมพูดว่าเสียใจด้วยครับ ในข่าวบอกว่าคุณตายแล้ว โทนี่บอกกับเจ้าหนูฮาร์รี่ว่านายช่วยหาอะไรให้ฉันหน่อยได้ไหม นี่คือกระสุนพลุไฟ ยื่นมันออกไปให้ห่างจากหน้านายแล้วกดปุ่มที่อยู่ด้านบนฉันจะให้นายเพื่อเอาไว้ใช้จัดการพวกเกเรที่มารังแกนายโอเคไหมตัดกลับมาที่คุณพอตได้ได้ยืนเศร้าอยู่กับหน้ากากเหล็กไอรอนแมนที่ตกอยู่ใกล้ๆและเมื่อเธอได้ยินเสียงตี๊ดๆออกมาจากในหมวกเธอจึงลองสวมหมวกดูและก็ได้ยินข้อความเสียงที่โทนี่ฝากไว้ทำให้เธอยิ้มดีใจที่รู้ว่าโทนี่ยังไม่ตายหลังจากนั้นคุณพอตจึงขับรถออกไปพร้อมกับมายาเธอถามมายาระหว่างที่กำลังนั่งรถไปว่ามีเหตุผลอะไรที่พาคุณมาที่นี่มายาตอบกลับว่าดูเหมือนเจ้านายฉันกำลังทำงานให้แมนดารินอยู่ซึ่งเขาคืออันริสคินเลียนแต่หากอยากรู้รายละเอียดจริงๆฉันขอแนะนำให้เราไปหาที่ปลอดภัยคุยกันจะดีกว่าตัดกลับมาที่โทนี่ในระหว่างที่เขากำลังเดินกลับจากร้านอะไหล่โทนี่บังเอิญผ่านไปเห็นจุดไว้อาลัยในเหตุการณ์ระเบิดจึงถามเจ้าหนูฮารี่ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เจ้าหนูฮารี่ตอบกลับว่าชายคนนั้นเขาชื่อแชดเดวิดว่ากันว่าวันหนึ่งเขาเกิดเสียสติและประดิษฐ์ระเบิดจนเกิดระเบิดตัวเองตายตรงนี้โทนี่ถามกลับว่าตายทั้งหมดหกคนใช่ไหมแต่มันดูแปลกๆนะว่าไหมตายหกคนแต่รอยเงามีแค่ห้าว่าแต่คนที่ตายมีญาติไหมเจ้าหนูฮารี่ตอบกลับว่ามีสิและเมื่อโทนี่ได้มาพบกับคุณนายเดวิดแม่ของแชดเดวิดเธอบอกกับโทนี่ว่านี่ไงแฟ้มที่ต้องการโทนี่ถามกลับว่านี่คุณกำลังรอใครอยู่เหรอ คุณนายเดวิดถามโทนี่กลับว่าตกลงคุณไม่ใช่คนที่โทรมานัดฉันเหรอที่จริงแล้วฉันเองบังเอิญในร้านมีตำรวจท้องที่อยู่ด้วยจึงเกิดการยิงต่อสู้กันโทนี่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากบาร์แล้วก็มาเจอเข้ากับอีริกที่ดักรออยู่หน้าร้านโดยมีแบรนด์แม่สาวไฟลุกไล่ยิงตามหลัง ตูมโทนี่เปิดวาล์วแก๊สและจุดประกายจนเกิดระเบิดสนั่นแต่ยังไม่จบแค่นั้นอีริกใช้ความร้อนหลอมละลายแท้งน้ำจนพังทลายลงมาทับโทนี่โทนี่ตะโกนบอกเจ้าหนูฮารี่ว่าจำเรื่องเด็กเกเรได้ไหมตูม และจึงยิงซ้ำจนอีริกล้มไปจากนั้นโทนี่บอกกับเจ้าหนูฮารี่ว่ารีบกลับไปบ้านและเฝ้าชุดเกราะเอาไว้เดี๋ยวฉันจะโทรกลับและก็เหมือนครั้งก่อนรายการทีวีโดนพวกผู้ก่อการร้ายเจาะระบบลักลอบถ่ายทอดสัญญาณดาวเทียมสวัสดีท่านประธานาธิบดีนี่คือบทเรียนที่ผมจะสอนคุณชายคนนี้เขาชื่อโทมัสริชาร์ดเขาเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่และเชื่อได้ว่าเขาเป็นคนดีผมจะจัดการเขาหากคุณไม่โทรมาหาผมภายในสามสิบวินาทีและเมื่อประธานาธิบดีโทรไปหาปัง เมื่อจบการออกอากาศประธานาธิบดีสั่งให้เจ้าหน้าที่ติดต่อไปยังผู้พันโรสและให้รีบออกไล่ล่าตัวเจ้าคลั่งนั่นมาเดี๋ยวนี้ตัดไปที่โทนี่ตอนนี้เขาเริ่มสงสัยแล้วว่าผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดคือบริษัท เอ ไอ เอ็ม ของคิลเลียนจึงลอบเจาะระบบของบริษัท เอ ไอ เอ็ม เข้าไปเพื่อสืบค้นข้อมูลจนพบเข้ากับไฟล์ข้อมูลวิดีโอที่จะใช้เป็นหลักฐานตัดไปที่คุณพอตซึ่งกำลังคุยอยู่กับมายาถึงเรื่องสำคัญที่เธอพยายามจะบอกกับโทนี่และในระหว่างที่พนักงานโรงแรมกำลังเปิดประตูห้องคิลเลียนที่ตามมาสังหารพนักงานโรงแรมและจับคุณพอตไว้เป็นตัวประกันตัดไปที่ผู้พันโรสซึ่งออกไปยังพิกัดเป้าหมายที่ได้รับแจ้งว่าเป็นสถานที่ออกอากาศของแมนดารินแต่ที่จริงแล้ว นี่ถือเป็นแผนลวงเพื่อชิงชุดเกราะไอรอนแพทริออตจากผู้พันโรสในเวลาเดียวกันจาวิทได้วิเคราะห์ข้อมูลจนในที่สุดก็รู้ว่าพิกัดจุดออกอากาศที่แท้จริงของแมนดารินอยู่ที่ไมอามี่ไม่รอช้าโทนี่รีบจัดเตรียมอุปกรณ์และพุ่งตรงไปยังพิกัดดังกล่าวและจัดการรปภจนสามารถลอบเข้ามาถึงห้องนอนของแมนดารินและก็น่าแปลกใจเพราะชายคนนี้ไม่ใช่แมนดารินตัวจริงคืออันที่จริงแล้วผมชื่อเทรเวอร์สลัตเทอรี่คือผมเป็นนักแสดงและมันเป็นแค่บทนะและคนที่สร้างแมนดารินขึ้นมาก็คือคิลเลียนและที่เห็นฉันสังหารคนออกอากาศมันก็แค่การตัดต่อและในระหว่างที่คุยกันอีริกที่ลอบเดินเข้ามาทางด้านหลังทุบจนโทนี่สลบไปจากนั้นคิลเลียนจึงตามเข้ามาคุยกับโทนี่ซึ่งถูกจับมัดเอาไว้ว่า จำคืนที่นัดให้ฉันขึ้นไปรอบนชั้นดาดฟ้าได้ไหมและตอนนั้นเองทำให้เกิดความคิดขึ้นว่าหากไร้ตัวตนแต่เพียงคอยชักใยอยู่เบื้องหลังฉากจะง่ายกว่าคนจะได้มีเป้าให้ยิงส่วนนี้คือภาพถ่ายทอดสดจะเห็นได้ว่าช่วงนี้คือขั้นตอนของร่างกายซึ่งกำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าจะยอมรับเอ็กทรีมิสหรือไม่แต่หากเลือกที่จะไม่รับก็จะเกิดการจุดระเบิดอย่างฉับพลันมายาซึ่งทนดูไม่ได้จึงสั่งให้คิลเลียนปล่อยตัวโทนี่ไปโดยขู่จะใช้สารเอ็กทริมิสปริมาณสูงฉีดใส่ตัวเองปล่อยให้เกิดการระเบิด ปังคิลเลียนอาศัยทีเผลอยิงมายาจนล้มลงและจึงเดินไปหาผู้พันโรสที่ถูกจับตัวเอาไว้ในห้องถัดไปคิลเลียนคิดแผนขึ้นได้จึงใช้พลังความร้อนบังคับให้ผู้พันโรสต้องออกมาจากชุดพร้อมกับสั่งให้อีริกเตรียมนำคุณพอตขึ้นเครื่องผู้พันโรสยังคงเข้มแข็งทนฝืนไม่ยอมออกจากชุดแต่ด้วยความร้อนที่สูงขึ้นมากทำให้จำเป็นต้องออกมาสู้แต่ก็ยากที่จะเอาชนะคิลเลียนด้วยมือเปล่าตัดกลับมาที่โทนี่ซึ่งถูกจับเป็นตัวประกันเปลงชุดเกราะไอรอนแมนพุ่งเข้ามาหาโทนี่ตูมโทนี่ยิงเจ็ตไอพ่นเข้าใส่พวกนั้นและแก้มัดเชือกจนกลับพลิกมาคุมสถานการณ์ได้สำเร็จและชิ้นส่วนที่เหลือก็ทยอยบินตามมาประกอบร่างจนสมบูรณ์โทนี่รีบตรงเข้าไปถามเทเวอร์ว่าบอกมาว่าคุณพอตอยู่ไหนเทรเวอร์ตอบกลับว่าผมไม่รู้รู้แค่ว่าแผนการต่อไปของพวกนั้นกำลังจะใช้เรือลำใหญ่ที่อยู่กลางทะเลไม่รอช้าโทนี่รีบขับสปีดโบ๊ทออกไปกลางทะเลพร้อมกับโทรแจ้งให้รองประธานาธิบดีทราบว่าท่านกำลังตกเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของแมนดารินรองประธานาธิบดีตอบกลับว่าไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยฝีมือเยี่ยมส่วนท่านประธานาธิบดีก็ปลอดภัยอยู่บนเครื่อง Air Force One กับผู้พันโรสผู้พันโรสรีบพูดแทรกขึ้นว่าท่านครับนี่ผมเองพวกมันยึดชุดเกราะไปและกำลังใช้มันเพื่อตบตาแต่ไม่ทันซะแล้วเพราะอีริกได้มาถึงจุดขึ้นเครื่อง Air Force One พร้อมประธานาธิบดีแล้วและเมื่อเครื่องขึ้นก็เป็นไปตามแผนอีริกรีบจัดการบอดี้การ์ดและจึงจับประธานาธิบดีไว้เป็นตัวประกันโทนี่ที่บินตามมาชกกระจกเครื่องบินและรีบเข้ามาผลักอีริกเข้าอัดกับข้างฝาและจึงถามว่าท่านประธานาธิบดีล่ะอีริกตอบกลับว่าตอนนี้เขาไม่อยู่ที่นี่แล้วหรือไม่ก็ตามเก็บพวกนี้ก่อนตูม อีดิกกดจุดชนวนระเบิดทำให้ทุกคนในห้องโดยสารร่วงลงมาโทนี่เห็นท่าไม่ดีจึงดึงพลังงานทั้งหมดยิงอัดเข้าไปที่หน้าอกของอีดิกจนทะลุและจึงรีบบินตามออกไปช่วยทุกคนแต่ด้วยจำนวนคนที่เยอะเกินกว่าเจ็ตไอพ่นจะรับไหวจึงต้องให้ทุกคนจับมือกันไว้และปล่อยเจ็ตไอพ่นชะลอความเร็วก่อนถึงพื้นน้ำทำให้ทุกคนรอดมาได้อย่างปลอดภัยโปร่งชุดเกราะไอรอนแมนที่โทนี่ควบคุมอยู่โดนรถบรรทุกชนจนหลุดเป็นชิ้นตัดไปที่คุณพอตซึ่งกำลังโดนบังคับฉีดสารเอ็กตริมิตเข้าสู่ร่างกายและก็ไม่นานนักชุดเกราะเหล็กแพทริออตก็นำประธานาธิบดีมาส่งถึงที่จากนั้นคิเลียนจึงสั่งให้พวกลูกสมุนนำประธานาธิบดีไปมัดเอาไว้และเมื่อโทนี่พร้อมผู้พันโรสมาถึงพวกเขารีบขึ้นไปบนเรือแต่ก็ถูกการ์ดตรวจพบและสาดกระสุนเข้าใส่โทนี่จึงสั่งให้จาวิสส่งชุดเกราะมาช่วยโดยด่วนและเมื่อกองทัพหุ่นไอรอนแมนมาถึงโทนี่สั่งให้เปลี่ยนเป็นโหมดล็อกเป้าความร้อนและจัดการพวกมันให้สิ้นซากในเวลาเดียวกันโทนี่บินพุ่งตรงขึ้นไปหาคุณพอตแต่ในจังหวะที่กำลังเอื้อมมือไปช่วยเธอนั้นเองคิเลียนชกพื้นขึ้นมาบี้ไปที่เครื่องปฏิกรณ์อาร์คบนหน้าอกของโทนี่ชึกโทนี่ฟันแขนของคิเลียนขาดกระเด็นจนไปหลอมละลายพื้นทำให้คุณพอตร่วงลงมาชั้นล่างส่วนทางผู้พันโรสเองก็เข้าไปช่วยประธานาธิบดีจนปลอดภัยและจึงพาประธานาธิบดีบินหนีออกไปตัดกลับมาที่โทนี่เขาวิ่งตามลงมาหาคุณพอตและพยายามยื่นมือเข้าไปจับเธอไว้แต่มันก็สายเกินไปซะแล้วคุณพอตร่วงตกลงไปในกองไฟด้านล่างต่อหน้าต่อตาโทนี่และด้วยสายตาที่อาฆาตแค้นโทนี่วิ่งตรงเข้าไปหาคิเลียนพร้อมสวมชุดเกราะและการต่อสู้ระหว่างทั้งสองก็เริ่มขึ้นในระหว่างที่สู้กันชุดเกราะตัวโปรดรุ่นมาร์คสี่สิบสองก็บินตามมาถึงโปร่งหลุดเป็นชิ้นแต่ที่จริงแล้วนี่คือแผนของโทนี่โทนี่สั่งให้จาวิสประกอบชุดไปที่คิเลียนและจงระเบิดมันทิ้งให้ที ตูมแล้วจึงโดดลงไปประกอบเข้าในชุดเกราะอีกตัวหนึ่งแต่ยังไม่จบแค่นั้นการระเบิดเมื่อกี้ไม่ได้ทำให้คิเลียนตายโป้งคุณพอตที่ร่วงลงมาในกองไฟก็ยังไม่ตายเช่นกันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ชุดเกราะที่โทนี่ซึ่งตั้งค่าเอาไว้ให้ล็อกเป้าความร้อนบินผ่านมาพอดีมันจึงพุ่งเข้าจู่โจมคุณพอตโปร่งคุณพอตกระโดดชกหุ่นเหล็กจนทะลุและจึงปลดเจ็ตไอพ่นฝ่ามือมาใส่เอาไว้พร้อมเตะลูกจรวดที่ร่วงมาจากชุดเกราะเหล็กเข้าใส่คิเลียนแล้วจึงยิงอัดเข้าใส่ตูมระเบิดรอบนี้ซ้ำรอยร้าวบนตัวของคิเลียนจนแหลกและจัดการเขาได้ในที่สุด จากนั้นคุณพอตเดินตรงเข้ามาหาโทนี่พร้อมพูดว่าทีนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนาหุ่นนี่มาตลอดจากนั้นโทนี่บอกกับจาวิสว่าตอนนี้หมดภัยคุกคามจากเอ็กทรีมิสแล้วแกรู้ใช่ไหมว่าต้องทำไงต่อทันใดนั้นหุ่นทุกตัวต่างทยอยบินขึ้นฟ้าและระเบิดกลางอากาศกลายเป็นพลุไฟที่สวยงามและตามที่สัญญาไว้กับคุณพอตในที่สุดก็สามารถหาวิธีรักษาเธอจนได้รวมทั้งตัวผมเองก็ไม่ต้องทนทุกข์กับสะเก็ดระเบิดที่ฝังอยู่ในอกอีกต่อไปและจงอย่าลืมเพื่อนที่ช่วยเราในยามยากลำบาก ทั้งหมดนี้จากนายช่างใหญ่มอบให้แก่นายเจ้าหนูฮารี่ และถึงแม้จะมีคนระเบิดบ้านผมจนไม่เหลือซาก แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจเอาไปจากผมได้คือ ผมคือไอรอนแมน จบภาคสาม ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ใครยังไม่กดติดตาม กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ